กลางครับ ของตะวันนาสองทำเวลาได้ หกสิบเจ็ดจุดหกศูนย์ วินาทีนะครับ
ขอบคุณไปยังท่านปลัดทองบ่ออุทรักษ์ ร่วมสนับสนุนมา ห้าร้อย บาทนะครับท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลสมสะอาดนะครับ ไปดำรงตำแหน่งใหม่ที่สมสะอาดก็ขอให้กิจการ ขอให้การทำงานของท่าน
สิทธิ์คัมภีร์แอนลอยลมเบิกฟ้าหนึ่งนะครับ กำลังจะทำการจุด
ความยาวบั้งไฟสามเมตรครับท่าน
สามเมตรนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่จุดห้า นิ้วเป็นทีมงานน้องใหม่นะครับสถิติเก่าไม่มีนะครับ
แต่ว่าก็มี ราคาคุยนะครับรับประกันว่ามีควันออกรูแน่นอน
มีที่ปรึกษานะครับมี
โดยเฉพาะ
หัวหน้าทีมงานนะครับไม่มีปัญหา
ช่างสีร้อยโลก็ควบคุมการ ประดิษฐ์ การทำบั้งไฟอยู่นะครับ
ท่านผู้ชมที่อยู่ใกล้ลานจุดนะครับขอให้ท่านเลือกจุดที่คิดว่าปลอดภัยที่สุดนะครับ ด้วยความเป็นห่วง
เอาจุดแล้วนะครับ ครับพี่แอน ลอยลมเบิกฟ้าหนึ่งนะครับทำงานแล้ว หลังจากจุด ครับพี่แอนลมเบิกฟ้าแล้วก็บั้งไฟตะไลแสนสิบสองบั้งเราก็จะได้รับชมนะครับ บั้งไฟตะไลสิบล้าน สิบช่างแดงนะครับเป็นบั้งสุดท้าย ของบั้งไฟสิบล้านนะครับ
ร่มกลางสมบูรณ์
ร่มกลางสมบูรณ์นะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับสิทธิ์คัมภีร์แอนรอยลมเบิกฟ้าหนึ่งครับ
ลำดับต่อไปนะครับนกบินแซวบินลัดฟ้าเหินฟ้าพยาแถน สองห้าสองหกนะครับเตรียมเข้าลานจุดเลยนะครับ นกบินแซวบินลัดฟ้าเหินฟ้าพยาแถนสองห้าสองหกนะครับเตรียมเข้าลานจุดเลยนะครับ
ฝนตกต้องตามฤดูกาลพิสูจน์ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ แต่ช่วงนี้ฟ้าเปิดครับ ที่จะรับ
ฟ้าพญาแถนสองห้าสองหก
รับ
กำลังเคลื่อนเข้าไปลานจุดนะครับ กำลังเคลื่อนเข้าไปลานจุด